สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์กั้งเช่นเคยนะคะ กับการพับผ้าขนหนูโดยใช้เทคนิคม้วนม้วนบิดบิดนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการพับชะนีน้อยนะคะชะนีน้อยใช้ผ้าขนหนู2ผืนนะคะ ผืนใหญ่1ผืนแล้วก็ผืนเล็ก1ผืนนะคะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากผ้าขนหนูผืนใหญ่นะคะ เราจะทำเป็นตัวชะนีนะคะ แบ่งผ้าขนหนูเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ม้วนนะคะ ม้วนผ้าขนหนู ไปถึงกึ่งกลางนะคะ ไม่ต้องม้วนให้แน่นมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็พับเข้าหากันนะคะ แล้วก็ดึงมุมผ้าข้างในออกมานะคะ ทั้ง4ด้านเลย นะคะแล้วใช้มือจับมุมผ้านะคะ ในลักษณะนี้นะคะ จับไว้ให้แน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงออกนะคะ เป็นตัวชะนีนะคะ เราดึงออกนะคะ แล้วก็หงาย อันนี้จะเป็นตัวชะนีนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำหน้าชะนีกัน หน้าชะนีใช้ ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ แล้วก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็ตรงปลายแหลมนี่เราจะพับตลบลงนะคะ ให้เป็นหน้าชะนีนะคะ นี่คือหน้าชะนีนะคะ ทีนี้เราก็นำมาตกแต่งบนตัวชะนีนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ เราก็มาติดตาให้กับชะนี นะคะ เป็นชะนีน้อยนะคะ ติดดอกกุหลาบสักหน่อยนึงเพื่อความสวยงามนะคะ เป็นไงคะสำหรับชะนีน้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ